พื้นที่นิดหนึ่งครับทั้งซ้ายและขวาของเวทีกลางนะครับ จะเป็นนะครับสามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้บริเวณ เต็นท์สี
เวลานี้อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมนะคะอยากจะให้ทุกท่านได้อดใจรอกันสักครู่นะ พลังจากความรักจึงเป็นที่มาของงานงานนี้นะคะงานรวมเป็นการสอดส่องในขบวนการตาสับปะรดโดยให้คนในชุมชนดูแล
แก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการครับ นี่คือครับจะเป็นขบวนจากหน่วยงานหลักทั้ง 11 หน่วยงานครับและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ครับ keyword ที่สำคัญของเรา ในการ ดำเนินการนะครับรวม วงโยธวาทิตบุรีรัมย์พิทยาคม นอกเหนือจากความสามารถที่ 26 ครับ สำหรับกระทรวงกลาโหมนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ ขบวนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางด้านของสถานีตำรวจภูธรนะครับในทุกๆแห่งครับได้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะดำเนินการขบวนถัดมาครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขกระทรวงมหาดไทย จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับพี่น้องแรงงานให้ปลอดภัยในสถานประกอบการครับตามมาด้วยสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ และ มาชิงแบนด์ครับตอนนี้ต้อนรับวงโยธวาทิตจากมวลดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 26 ครับ ต้อนรับขบวนที่ยิ่งใหญ่ของเราครับเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านปิยะนายปิยะปิจนำครับผู้ว่าราชการสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์และท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ไป สมกับการมีส่วนร่วมนะครับของทุกภาคส่วน อันนี้ มีห้องขังด้วยนะฮะ เรา ดำเนินการทั้งการทุกภาคส่วนนะครับ ขบวนสร้างสรรค์ของเรามีผู้ป่วยด้วยนะฮะ มีผู้นะครับฝ่ายปกครอง ครับผม วันนี้เข้มข้นแล้วก็เข้มแข็งกันนะครับเป็นการรวมพลัง
ครับ การป่านรกนะครับ มัน ทรมานทั้งกายและใจ แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านรองนายกโสภณ ซารัมย์นะครับ ที่จะทำโครงการรักศรัทธาต้านยาเสพติดในครั้งนั้นครับ และ ที่ขาดไม่ได้ผู้ที่ให้ คอยให้กำลังใจ ครับก็ อยากขอโทษ อดีตที่ผ่านมาครับ อยากจะบอกว่า รัก ท่านทั้งสองคนมากครับ
และนี่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ถึงคำสัญญาของลูกผู้ชายนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วคุณยายมีอะไร
มีนโยบายแน่วแน่ ที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างจริงจัง จึงมากราบเรียนพี่น้อง ทั้งประเทศว่า วันนี้ เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นใช้คำว่าคิกออฟ โดยใช้จังหวัดบุรีรัมย์ มาได้แสดงพลัง และ จังหวัดในภาคอีสานโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อ จะประกาศเจตนารมณ์ เราจะช่วยกันแก้ปัญหายาเสพติด อย่างจริงจังแล้ว และเราตั้งจิตปณิธานแน่วแน่ ที่จะประกาศปฏิญาณขอให้ทุกท่าน กล่าวตามผม ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันมีพระสุภัทรบพิตร และพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่หนึ่ง ว่าจะมุ่งมั่น ทุ่มเท กำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง ขอร่วมกันแก้ไข ปัญหายาเสพติด ให้หมดจากผืนแผ่นดินไทย ร่วมกันแก้ไข ยาเสพติด เพื่อให้สังคม และประเทศชาติ ปลอดภัย จากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เพื่อ ไทย
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสุภมาศอิสรภักดี
เพื่อชักชวนประชาชนมีส่วนร่วมให้ข้อมูลผู้ค้าผู้เสพด้วยศรัทธาความภาคภูมิใจและความรู้สึก
เป็นภัยมืดที่ หลายท่านหลายส่วนอาจจะมองไม่เห็นพูด ปัญหาก่อน ที่สองผมจะ พูดถึงแนวทาง อันที่สามผมจะเป็นข้อสั่งการ
ห่วงที่ผ่านมาใน 6 อำเภอต้นแบบคัดกรองประชาชนกว่า 31,900 สูงถึง 1,604 คน
ผมหลงผิดที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พอมีก็เลิกยาได้แล้วครับ
ยาเสพติด 2. เปิดกล่องรับเบาะแสโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของ 4. นำเข้าสู่การบำบัดตามระดับความรุนค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้มข้นมินิธัญรักษ์ไปจนถึงการบำบัดในโรงพยาบาลยาเสพติดจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของคนทั้งชาติแบบบูรณาการ
ท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติครับนายแพทย์สุ
รัฐบาลชุดนี้ เดือนนี้เราประกาศคิกออฟแล้วก็ให้ขั้นตอนแผนการปฏิบัติงานถือว่าสำเร็จ โดยเฉพาะภาคอีสานนี่ดำเนินการเป็นรูปธรรมขั้นตอน ในเดือนที่ 2ก็จะได้เห็นว่าทุกอำเภอเริ่มมี ไม่ใช่เริ่ม มีค่ายบำบัด เหมือนจังหวัดบุรีรัมย์ทำมีค่ายบำบัดนะครับฟื้นฟูนะครับ เดือนที่ 4 ก็จะเพิ่มปริมาณฉะนั้น4 เดือน 4 เดือนนี้จะเห็นผลเลย ว่าประเทศนี้ มีคน เสพยาอยู่เท่าไหร่ระดับความรุนแรงอยู่เท่าไหร่มีตัวเลขชัดเจนเลย เพื่อแก้ปัญหาระดับให้มันยั่งยืน นะถ้าเราไม่มีสมมติฐานผิดเนี่ยเรามีตัวเลขปลอมๆเราไม่รู้จริงเนี่ยมันแก้ไม่ได้ครับนะครับฉะนั้นการที่จะสร้างภูมิก็ คือเอางี้ขออีก4 ปีจบเลยเรื่องนี้ ขออีก4 ปีจบเลยครับเรื่องนี้จริงจัง
ทำยังไงอีก4 ปีถึงจะได้
พิสูจน์วันนี้ไง วันนี้เราเอาผลงานพิสูจน์นะเพราะไม่อยากโม้อยากฝอยว่าคืออยากได้ อยากอยู่4 ปี อยากได้เสียงเกินครึ่ง แต่ว่าไม่มีผลงานมีแต่คำพูด วันนี้เราจะเริ่มให้มีผลงานโดย เป็นรูปมาทำประชาชนเห็นชัดเจนถ้าประชาชนเห็นชัดเจนสื่อไม่ต้องบอกก็ได้ชาวบ้านเขาก็กา นะครับแล้วก็อยากเรียนว่าโครงการนี้ไม่ใช่คิกออฟ เพิ่งเริ่มนะครับเราที่บุรีรัมย์เราเริ่มมา2 ปีแล้วฉะนั้นเราจึงใช้โครงการนี้คือโครงการรวมพลังรักษาแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ เขาเรียกว่าผ้าป่ายาเสพติดทำกองบุญผ้าป่ายาเสพติดก็ ความหมายก็คือรวมเอาประชาชนทั้งหมู่บ้านไปประชุมนะครับไปประชุมแล้วก็เขียนชื่อผู้ที่ เห็นว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ในการเสพยาลงในกล่อง หลังจากนั้นก็จะรวบรวมมอบให้กรรมการระดับตำบลซึ่งมีผอ.รพ.สต.มีคุณหมอมีตำรวจ เป็นคณะกรรมการระดับหมู่ประมวลผล นะครับประมวลผลแล้วก็ วันที่ 1จะเริ่มสตาร์ทเขาเรียกว่าคัดกรอง เอารายชื่อที่มีอยู่ในกองผ้าป่าเนี่ยมาคัดกรองก็คือไปตรวจปัสสาวะ